กำหักน้องปู่ปี จะเอาไว้ในน้ำก็กลัวหนาว จะเอาไว้ปืนอากาศกลางหาว ก็กลัวหมอกเมยซ้อนดาว ลงมาสลุม จับเอาไว้วังควงคุ้ม ก็กลัวเจ้าปะใส แล้วลูกเอาไป ก็เลยเอาไว้ในอกในใจ ตัวใจปีนี้ จะฮือมันให้ อาหิอาหิ ยามปู่ปีลับสะดุ้งตื่น เววา
And parents, take care for you and have a good day. Thank you.
มนต์คุณถิ่นแดนบ้านเกิด คุณคนเก่าช่างบันเทิด
ไข่ได้วันละหนึ่งฟอง สำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว
ประเสริฐนักหนา
อาทิ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง
ร้อยเรียงเรื่องราวฝันฝ่า หลากชนเผ่าเรารวมมา ก็เป็นขวัญไทย แม้เป็นแค่เพียงเสี้ยวหนึ่ง พื้นธงชาติไทยยังตรึง แนบลายน้ำไหล บ่ลืมว่าเฮาคือไผ นครน่านเรารวมใจบ่ยอมฮือใครนั้นมาย่ำยี นานน้ำนี้นานนานมา น้ำนานนำพา เราชุ่มช่ำใจ ชื่อเดียวกันผูกความสัมพันธ์รักอันยิ่งใหญ่ รักรินล้นรวมน้ำใจนันทบุรีศรีนครนา
สวัสดีเจ้ากำเมือง ถ้าเฮาบ่อู้กำเมือง แล้วไผจะอู้กำเมือง ถิ่นผู้กล้าพญาผาน้องท่องอุทยานภูคาผ้าทอไทยลื้อเรื่องลือเครื่องเงินสิบแหลมเศร้าแหลมบะเต่าแหลมไปเข้าสิบเล่าเศร้าเล่าบะเต่าเล่าเดือนเกียงสิบเสียงซ้อมเสียงบะเต่าเสียงแมงว่างสิบจ้างเสาจ้างบะเต่าจ้างเอราวัณสิบวันเสาวันบะเต่าวันนี้วันเดียว สวัสดีเจ้าหนูจือได้หญิงนันลีคำเหบเจ้า สวัสดีเจ้าหนูจือได้หญิงนาขันเคือนเจ้า สวัสดีเจ้าหนูจือได้หญิงคณะสกรหันเจ้า สวัสดีเจ้าหนูจือได้หญิงนภาลพีแบงเขืองเจ้า สวัสดีเจ้าหนูจือได้หญิงกมลชนกแสเท่าเจ้า ยินดีแล้วแค่แก้วมาเยือน ขอเจิญซิมขนมเส้นน้ำเงี้ยว และการแสดงฟ้าชมพูภูคาได้เลยเจ้า
บนยอดดอยหลวงภูคา บนยอดดอยหลวงภูคาลมหนาวพัดมางามละอองสายหมอกงามแท้ดอกชมพู คา สูงเทียมฟ้าแห่งนครน่าน ช่อน้อยสีชมพูบานเย็นอุ่นนานนานไหลรินไหลลงดังหยาดจากทุ่งแห่งเวียงสวรรค์แห่งทิพย์เทพอัน ชั้นพรหมบันดาล เรียงร้อยถ้อยคำตำนานเมืองอย่างโบราณรัฐดาวเก่าก่อนวรนครและนันทบุรีเมืองน่านนี้มีมรดกล้ำค่า ไหว้สาเจ้าหลวงภูผาดังดวงบุพภาสีชมพูงามต้อนรับเมื่อยามแขกแก้วมาเมืองคือความรุ่งเรืองเมืองวัฒนธรรม แข่งเรือลือเรื่องลำนำงามจิตรกรรมวัดภูมินทร์แต้มแต่งเมืองน่านเมืองแห่งดินแดนทรงสีทองงามล้ำเรืองรองพระธาตุแช่แห้งภูเพียง แอวดอยแอววัดแอวเวียงแอวฟังสำเนียงเสียงซอล่องน่านสลองปินประสานฟ้อนเย็นงามตาแม้ใครได้มายากแท้ลืมเลือน ลมหนาวพัดมาย้ำเตือนเชิญท่านมาเยือนเมืองน่านล้านนาชมพูภูผาเบ่งบานบนดอยงามล้วนเลิศลอยรับลมหนาวลม แข่งเรือลือเรื่องลำนำงามจิตรกรรมวัดภูมินทร์แต้มแต่งเมืองน่านเมืองแห่งดินแดนทรงสีทองงามล้ำเรืองรองพระธาตุแช่แห้งภูเพียง แอวดอยแอววัดแอวเวียงแอวฟังสำเนียงเสียงซอล่องน่านสลองปินประสาทฟ้อนเย็นงามตาแม้ใครได้มายากแท้ลืมเลือน ลมหนาวพัดมาย้ำเตือนเชิญท่านมาเยือนเมืองน่านล้านนาชมพูภูผาเบ่งบานบนดอยงามล้วนเลิศลอยรับลมหนาวลม
รองพื้น Superstay Lumi Matte ผิวเนียนติดทนสาม